มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกู้ภัยงง พระเครื่องเก่าแก่ แทงล้อยางแบน เชื่อมาให้โชค 2 พฤษภาคม 2566 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ หลังล้อรถเหยียบไปกับเหรียญพระเครื่อง พบว่าเป็นล้อหลังฝั่งขวาถูกเหรียญพระเครื่องเสียบเข้าจนเกือบหมดทั้งองค์ เป็นรูขนาดใหญ่ทำให้ลมรั่วออกจากยางรถจนหมด โดยเจ้าของโพสต์นะคะ ระบุข้อความว่า ล่อเต็มล้อเลยนะหลวงพ่อ ดีนะ ส่งคนป่วยทัน โรงพยาบาลก่อน ไม่งั้นวุ่นวายอีก วัดไหนใครรู้บ้าง ล่อเต็มล้อเลยนะหลวงพ่อ ดีนะ ส่งคนป่วยถึงโรงพยาบาลก่อน ไม่งั้นวุ่นวายอีก วัดไหนใครรู้บ้าง หนุ่มกู้ภัยสุดงง พระเครื่องเก่าแก่แทงล้อยางแบน เชื่อมาให้โชค 2 พฤษภาคม 2566 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ